นางขมูขี่มันตามเรามาแล้ว
กลับไปเถอะน้อง กลับไปเถอะน้องเราไปกันบ่ได้เอาเป็นยักษ์คือเป็นมนุษย์
น้องอยู่ไม่ได้
พอพี่เด้อน้องพอพี่เด้อพอพี่เด้อน้อง
พี่พายกลับมาหาน้องเถิด
เราต้องรีบไปถึงเกาะแก้วพิสดารเร็ว
พี่พายอย่าทิ้งน้องไป พี่พายออกมาหาน้องเถิด
กลับไปเถอะน้อง ปล่อยพี่ไปตามทางของพี่เถิด
ไม่น้องอยู่ไม่ได้ไม่ถ้าไม่มีเสด็จพี่
เราไปด้วยกันบ่ได้ดอก
ไม่
พระอภัยมาจากอีสาน นางพันธุรัตน์ก็คร่ำครวญหาพระอภัย
ถ้าอย่างนั้นก็อย่าว่าเพียงใจร้ายแบบนั้นเด้อ
พอพี่ได้อน้อง
ตายแล้ว พี่ขอขอบคุณน้องเด้อที่ช่วยพี่จากนางยักษ์
มอเป็นหยังดอก
นางพันธุรัตน์ขาดใจตาย
ไปเร็วพี่ไพ
นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูกะละมังข้าวหมา
พระอภัยมณีก็ไปกับนางเงือกสาวสวยผมเหลืองสลวยเชีย ฉากแรกก็ผ่านไป มาพบกับฉากที่สอง ฉากที่สองจะพบกับใครติดตามชมต่อไป
นางเงือกจ๋า
จ๋า
พี่จะต้องไปกลับเมืองแล้วเด้อ
พี่จะไปไหนหรอ
พี่ถูกทหารพี่ต้องไปรับใช้ชาติ
ฮะ รับใช้ชาติ
พระอภัยมณีเกณฑ์
จ้า
2 ปีเลยนะพี่
ทหาร
จ้า
นี่หนูก็ตั้งท้องมันอ่อนแล้วนะ
น้องก็ดูแลลูกดีๆสิ
เพิ่งตั้งท้องนะนมยานยาน
รีบไปรีบมานะ
จ้าเดี๋ยวพี่จะกลับมา
สงสัยลูกคนที่สาม
พี่ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย
ซาวมีซาวด้วยนะ ผ่านไปฉากที่สองพระอภัยมณีก็ได้ล่ำลานางเงือก กลับบ้านกลับเมืองมาพบกับฉากที่สามต่อไป
โอ้ ท่านเจ้าตาไปไหนเนี่ยวันนี้ไม่เห็นอยู่
นางเงือก ได้ออกมา
ท่านเจ้าตาก็ท่านเจ้าตา
ตั้งท้องได้ 8-9 เดือน
ขอเสียงหน่อยลิ
นางเงือกก็จะมาหาพระเจ้าตาพระเจ้าตาอยู่ไหนเนาะวันนี้บำเพ็ญพจน์รักษาศีลอยู่ที่ไหน
ไม่มีใครอยู่เลย นี่ท้องเราก็โตแล้วนะเนี่ย ลูกก็ใกล้จะคลอดมาแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ฉันปวดท้อง
เป็นอะไรนางเงือก
โอ๊ยฉันจะคลอดแล้ว
มีใครเห็นนางเงือกไหมเนาะกำลัง
แม่ แม่
ปวดท้อง
แม่
คลอดซะแล้วคล่อดง่ายเชียว
แม แม่ แม่
อ้าวพระเจ้าตามาพอดีเลย
โอ้ลูกของแม่หน้าเจ้าช่างเหมือนเสด็จพ่อจริงๆ ท่านเจ้าตาเจ้าคะ
เออ
ลูกของดิฉันน่ะเกิดมามันอาภัพนะมันไม่ได้เห็นหน้าของพ่อมัน ท่านให้มันชื่อว่าอะไรดีเจ้าคะ
ไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็นอภิชาตบุตรมาเกิด ข้าจะให้มันชื่อ
คนชมไม่ค่อยเห็นเลยนางเงือกกับลูกพาไปอยู่หน้าเวทีหน่อยเพราะเวทีเราสูง
สุดสาครดีไหมล่ะ
ขยับไปด้านหน้าเวทีเลยครับจะได้เห็นลูกของนางเงือกหล่อเหลาไหมเนาะ
ดีเจ้าค่ะ แต่ว่าตัวของดิฉันน่ะ ปลาอยู่ได้แต่ในน้ำลูกของดิฉันน่ะเป็นมนุษย์ฝากให้ท่านเจ้าตาช่วยชุบเลี้ยงมาด้วยได้ไหมเจ้าคะ
ได้สิ ข้าจะรับเลี้ยงมันเอง
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ไปลูกไปอยู่กับหลวงตานะ ไม่ใช่
เป็นลูกศิษย์กตัญญูนะรับหลวงตาเป็นอาจารย์ให้ขี่หลังกลับได้เลยแข็งแรงมาก เพิ่งคลอดออกมาได้วันเดียว ผ่านไปฉากที่3มาพบฉากที่4อาจจะเจอกับใครติดตามชม ผู้แสดงไปด้านหน้าเวทีเลยนะครับไปด้านหน้าเวทีเพราะว่าเวทีเรามันสูง คนนั่งหน้ามองไม่เห็นเลย มาแล้วลองเดาซิว่าตัวนี้ตัวละครตัวนี้คือตัวอะไร
นกสวยจัง
ผู้ชมลองดูซิตัวละครที่ออกมาโลดแล่นบนเวทีคือตัวอะไรเอ่ย ไปด้านหน้าเวทีเลยครับด้านหน้าเวทีแสดงตรงกลางเขานั่งด้านหน้ามองไม่เห็นเลย ไปแสดงด้านชิดหน้าเวทีเลย
เอ๊ะพวกท่านทำอะไรกันอะ
ลืมเปิดไมค์ เปิดไมค์
ไอ้นี่มันจะไหมล่ะ ไอ้เจ้ามายุ่งอะไรกับพวกข้าเนี่ยไป
แล้วตกลงพวกท่านทำอะไรกัน ทำไมควรขโมงเลยไปตีผึ้งกันหรือ
เอ๊ะบักง่าแนวนี้มันน่าสิมีประโยชน์ต่อพวกเขานะ ลองสวนมันมานั่งดูนะแม่
มา นั่งลงด้วย ไอ้นี่มันคือยานะจ้า ลองแล้วพ่อเงินเดินอากาศได้
มันคือยาอะไรเนี่ย
ไอ้นูที่บอกมามันคือยา
แล้วยาก็เริ่มออกฤทธิ์ สุดสาครกับ พวกที่ติดยาเสพติดก็ได้ตีกัน แบบ slow motion
ติดยากับสุดสาครก็ตีกัน ไข่กำลังมาแล้วตอนนี้ ทหารคณะรสช.ส่งมาปราบปรามยาเสพติด
ทำอะไรกันอ่ะ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ เอาแถวตรง
ขยับไปด้านหน้าเวทีนิดนึงตอนนี้
เอา บอกชื่อมาบอกชื่อมาชื่ออะไรบ้าง
สนองอบอิ่มครับ
สุสาครครับ
เขียวบ้านโคกดอกกระเจียว
ขาวหนองกระทุกครับ
เสพยากันใช่ไหมพวกเราเนี่ย รู้ไหมมันเป็นสิ่งไม่ดีอ่ะ นี่ตามหลักของคสช.แล้ว ของพรบยาเสพติด ให้พวก เรามาจับพวกคุณ
เพราะมากเลย
ไปนำตัวมันไป
ไม่เสียงดังนุ่ม
<laughs>
แล้วม้านิลมังกรก็วิ่งเล่น สุดสาครก็ไปเห็น จึงได้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอยากได้อ่ะไปจับมันดีกว่า
ไล่จับ ม้านิลมังกร แต่สุดสาครนั้นจับม้านิลมังกรไม่ได้ จึงกลับไปหา
กลับไปหาท่านตาดีกว่า ท่านตาหลานเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้หลานไล่จับมันมันก็ไม่ให้จับ
แล้วมันตัวอะไรกันล่ะ
ตัวมันเหมือนม้า หัวมันเหมือนมังกร หางมันยาวตัวมันดำปิดปีเลย
ม้าตัวนี้มีฤทธิ์มาก ข้าจะบอกวิธีจับให้ เอา
ม้านิลมังกรเป็นม้าที่มีฤทธิ์นะครับ บุคคลธรรมดาถ้าไม่มีคาถาอาคมไม่สามารถที่จะจับเขาได้ เพราะเป็นม้าที่ มีอิทธิฤทธิ์
เจ้าม้านี่มังกรมันนี่ข้าได้คาถามาแล้วข้าจะจับเจ้า เซมังกตัว
มาวิ่งไปหน้าเวทีหน่อย
มือมันสิ
มาวิ่งไปหน้าเวทีเดี๋ยวถ่ายภาพไม่ติด ขยับไปหน้าเวทีเลยครับอย่าไปอยู่หลังเวที
จงให้ข้าจับซะดีๆ
ม้านิลมังกรก็จำนนด้วยสุดสาคร มีคาถาอาคมเลยยอมให้จับได้ขี่หลังได้ตอนนี้
ท่านตาหลานเก่งไหมหลานจับเจ้าม้านี่ได้แล้ว
เจ้าเก่งมาก พ่อของเจ้าเป็นถึงกษัตริย์ เจ้าจงออกไปตามหาพ่อเจ้าเถิด เพราะเจ้าอยู่ที่นี่ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด พ่อเจ้าชื่อ พระอภัยมณี
จริงเหรอพระเจ้าตา นั้นข้าจะออกไปตามหาพ่อพระเจ้าตาจงบอกเมื่อพ่อข้าอยู่ที่ใด
ได้สิ ข้าจะบอกให้
จะไปจริงๆเหรอลูก
จ้าแม่
ลูกจะไปแม่ก็ไม่ว่าหรอก แต่ให้เอา ปี่ของพ่อเจ้าติดตัวไปด้วยเผื่อพ่อเจ้าเจอพ่อเจ้าจะได้จำเจ้าได้
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูกหรอก ถ้าลูกเจอพ่อลูกจะรีบกลับมาหาแม่
รีบกลับมาหาแม่นะลูก
จ้าแม่
แล้วสุดสาครก็ได้ขี่ม้านิลมังกรเพื่อออกติดตามหาพระบิดา ไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่แห่งหนตำบลใด หนึ่งตรึงตรึงตรึงตึงหนึ่งตึงหนึ่งตึงตึง
เฮ้ย ทำไมเจ้าไม่ใส่เสื้อผ้าเลยล่ะ
ในนามของข้าชื่อชีเกยไอชีเปลือย ข้าเป็นผู้ทรงศีล ข้าไม่ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าเลยหรอก
งั้นข้าขอโทษด้วยที่ข้าไม่ดูตาม้าตาเรือ
ไม่เป็นไร
ข้าเดินทางมาไกล ข้าเดินตามหาพ่อข้าชื่อพระอภัยมณีท่านพอรู้จักไหม
พอรู้อยู่ เอ๊ะไอเด็กคนนี้มันเป็นผู้วิเศษจริงๆถ้าข้าได้มานี่มาก่อนมา ข้าต้องไม่ใช่แน่ๆ แล้วข้าจะสอนวิชาให้ ตามข้ามา
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ ตอนนี้น่าจะเป็นฉากที่สุดสาครเดินทางมาเจอ
ถึงแล้ว ขึ้นไปบนเขาแล้วพนมมือขึ้น
ชีเปลือย
และทำตามข้า
ชีเปลือยก็บอกดึงดืดดึงดืดดืดดึงดืดดืดดึงดืดนี่วิชาดึงดืด
ไหน เจ้าลองทำเองสิ ฝากคุยไว้กับข้า
ชีเปลือยก็จะใช้เล่ห์กลอุบายหลอกสุดสาครดึงดืดดึงดืดดืดดึงดืดดืดดึงดืดดืดทู
ไอ้สุสาครหน้างู
ชีเปลือยก็ได้ถีบสุดสาครตกลงไปที่หน้าผา
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า
เปลือย ดีใจ
ฮ่า
สุดสาครจะตายหรือไม่ ตกไปที่หน้าผาข้างล่าง กล่าวถึงพระฤาษีตอนนี้ได้เข้ายานบารมีนั่งทางใน
ไอ้เจ้าชีเปลือยเจ้าเล่ห์เจ้าบังอาจมากที่มาทำลายหลานรักของข้า ข้าจะไปจัดการเจ้า
พระฤาษีนั่งทางในจึงได้ทราบว่าสุดสาครมีภัย
นั่น ปีของหลานข้าเจ้าเอาคืนมาซะดีๆไม่งั้นเจ้าเจอดีแน่
เอ็งคิดว่าข้ากลัวเจ้าหรือ <laughs> งั้นเรามาสู้กัน ให้รู้ไปเลย
ได้
ชีเปลือยก็ไม่สามารถที่จะสู้พระฤาษีได้ พระฤาษีจึงได้ แย่งคืนปี แล้วก็คาถาควบคุมม้านิลมังกร
พระเจ้าตา
มีไม้เท้าวิเศษนะควบคุมม้านิลมังกร
ไอชีเปมันทำหลานน่ะ
แล้วเจ้าเป็นไงบ้างล่ะ
ลบ
โดยบุญญาบารมีของสุดสาครถึงตกหน้าผาไปก็ไม่ถึงกับสิ้นชีวิต
แล้วสอนว่า
แค่สลบไป 3วัน 3 คืน
อย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้ใครรักรักมากช่างต่อ ให้รอบคอบคิดอ่านนารานา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ขอขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆให้กับ ละครชุดนี้นะครับมัธยมศึกษาตอน